ทุกคนท็อปมาถึงแล้วตู้กาชาเยอะมากเลยอ่ะ โห สวัสดีครับทุกคนวันนี้ท็อปจะพาทุกคนบินชูข้ามประเทศนะไปบิดกาชาปองแปลกๆกันย้ำว่าต้องเป็นกาชาแปลกๆด้วยนะเพราะว่าเราอะกาชา lover มากเลยทุกคนหลายคนเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศเพื่อจุดประสงค์อะไรทุกคนไปกินไปเที่ยวไปช้อปปิ้งแต่ว่าเราไม่ทุกคนเราจะไปบิดกาชาปองกัน แต่ว่าจะบินอยู่แล้วทุกคนยังไม่มีตังค์เลยมีแต่เงินประเทศไทยแล้วจะไปบิดได้ยังไงต้องไปแลกตังค์ก่อน มีเงินไหมเนี่ย นี่ผมไปแลกเงินมาแล้วดูซองดิแบบหนาตึกลองจับดูนี่
เฮ้ยแลกมาเท่าไหร่
เป็นไง แลกมา38ล้าน38ล้านบาท
โอ้โหก็ไม่มีให้ถึงหรอก
ใช่ผมก็ไม่มีตังค์เหมือนกันผมหลอกคุณปาล์มดูผมใส่โทรศัพท์ไว้ด้านใน
สรุปแล้วซองบางนิดเดียว
ใช่จริงๆอยากจะแลกเหรียญนะแต่เขาไม่ให้ มีเท่านี้ ไม่ให้ดูแล้วเดี๋ยวรู้ว่ามีเยอะเดี๋ยวบิดเยอะ ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่ารอบนี้เราจะเจอกาชาแปลกๆอะไรแต่ที่เขาไปเห็นนะทุกคนก็จะเป็นแบบขนมปังแล้วมีขาอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเป็นช้างแต่งวงแบบยาวมากไม่รู้จะยาวไปไหนแต่อีกนานเลยอะทุกคนกว่าจะบินข้ามประเทศไปถึงตู้กาชาปอง งั้นเดี๋ยวเรามาขอกินของอร่อยๆกันดีกว่า นี่โดโซรสคอนชีสพกไปกินทุกที่อย่าบอกเลย กรอบหอมอร่อยมาก เป็นขนมที่ท็อปติดมากอะทุกคนท็อปชอบกินตั้งแต่เด็กๆเลยอะ
เคยกินแบบว่าอมไว้ก่อนไหมให้มันแบบมีรสชาติแบบไปที่กระพุ้งแก้มอ่ะแล้วมันจะอร่อยขึ้นมันจะหอม
จริงเหรอเดี๋ยวลองนะทุกคน
พอรสชาติไปกระพุ้งแก้มแล้วค่อยเคี้ยวไปหรือยัง
โอ้อร่อยขึ้นจริงๆนะมันเหมือนแบบ อร่อย
เห็นไหมบอกแล้วอร่อยขึ้น
จริงเราต้องเอาเข้าไปก่อนนะแล้วก็อมไปแป๊บนึงพอมันแพร่ออกมาปุ๊บเราก็กัด
แต่อย่าให้นิ่มนะเดี๋ยวไม่กรอบ
ใช่มันยังอยากให้นิ่มนะ โอ้อร่อยขึ้นจริง
ทำไรอ่ะ
พกขึ้นเครื่องไปด้วยพกไปทุกที่เลย ทุกคนท็อปมาถึงแล้วตู้กาชาเยอะมากเลยอ่ะ โห ก่อนอื่นเลยท็อปต้องหาตู้ที่มันกินแบงค์เข้าไปแล้วก็คายออกมาเป็นเหรียญนะทุกคนเพราะว่าตู้กาชาพวกเนี้ยต้องใช้เหรียญปิด อันนี้ตลกอะทุกคนดูดิเขาคำนับกันเห็นไหมมีมารยาทมากเลยอย่างเงี้ย น่ารักอะอันนี้ก็ยืนฉี่อะทุกคนดูตาน้องดิเลิกลักมากเลยอุ้ยไม่ไหวแล้วทุกคนไปหาตู้กินแบงค์กันดีกว่า นี่ไงตู้กินแบงค์เรานะทุกคนก็หยอดลงไปเลยฟุบ พอกินไปปุ๊บเขาก็จะขายเหรียญออกมา นี่เรียนพร้อมท็อปพร้อมงั้นเราก็ไปลุยกันดีกว่า ทุกคนอันนี้คือน้องโดนลมพัดแบบหน้าตึงกันหมดเลยอ่ะดูดิ
ไม่เหมือน
น้องมีทั้งหมด5ตัวนะทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าแล้วเราจะได้ตัวไหน อีได้มาเยอะ นี่ ทุกคนอันนี้ก็น่ารักมันเป็นเต่าที่มีเห็ดกลางหลังอ่ะอยากได้น้องตัวเนี้ยกับน้องตัวเนี้ยทุกคนเพราะว่าเห็ดใหญ่มากเลยอ่ะทุกคน ขอให้โชคดี โอ้ ลูกใหญ่มากลูกลุ่มเลย เฮ้ยตู้เซฟก็แปลกดูดิมันเหลือไหมอ่ะ
อุ้ยขายดีมาก
อุ้ยเหมือนจะเหลือ2ลูกสุดท้าย แทน ทุกคนอันนี้พิมพ์ดีดแบบแตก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 อ่ะอันนี้มันสามารถพิมพ์ได้จริงปะนี่มันสามารถเหมือนแบบใส่กระดาษได้เลยอ่ะมันพิมพ์ได้ไหมอ่ะแล้วจะรออะไรล่ะทุกคนต้องลองบิดเลยดีกว่า ว้าว นี่คือกาชา4ลูกที่เราได้จากที่แรกนะทุกคนแต่ว่าท็อปยังไม่หยุดเพียงเท่านี้หรอกแต่ขอแกะดูก่อนแป๊บนึงลูกแรกก็คือน้องที่โดนพัดลมเป่าแบบนะทุกคนนี่ ได้อย่างที่เราอยากได้จริงนี่
ได้หมาเหรอ
ใช่ได้น้องหมาโอ้โห ลิ้นไม่ออกมาเลย นี่เราได้ตัวนี้ตัวที่2ทุกคนแต่ว่า
แมวเหมือนจะปิว
<laughs> แมวน่ารักอ่ะ นี่คือแบบของตัวที่2นะทุกคนเป็นเต่าที่มีเห็ดอยู่ข้างหลัง
อยากได้ตัวนี้อ่ะ
เออใช่เขาก็อยากได้อันนี้คือเห็ดดูน่ารักมากเลยลูกกลมปุ๊กเลย แต่สิ่งที่เราได้คือนี่เลยทุกคนแล้วทำไมมันไม่เป็นเห็ดอ่ะแล้วมันมาให้เราต่อด้วยนะทุกคนอ๋อท็อปรู้แล้วทุกคนคือถ้าเป็นสัตว์น้ำเขาจะให้ปะการังมาแต่ถ้าอยู่บนบกเขาจะให้เป็นเห็ด นี่ทุกคนน่ารักนะว่าไปอ่ะ
เราได้ตัวนี้เนาะตัวเดียวที่เป็นปะการังเลย
เราได้ ไม่มีตัวนี้ด้วย
มันตัวเดียวกัน
เออว่ะ อันต่อมาเครื่องพิมพ์ดีดนะทุกคนที่เราซื้อมาเพราะเราอยากรู้ว่ามันสามารถพิมพ์ได้จริงไหมแต่ผลตอบรับก็คือมันกดไม่ได้ ผิดหวังอ่ะไม่ถูกนะเนี่ย
ก็เป็นร้อยนะ
ใช่กดไม่ได้ อันต่อมาเป็นตู้เซฟนะทุกคนที่สามารถนี่มันสามารถล็อกได้นะทุกคนเห็นป่ะมันเป็นข้อ มันสามารถปิดแล้วแบบใส่รหัสได้อะแบบเอาตัวนี้ใส่ไม่ตรงมันก็ไม่เข้านะนี่ไงอุ้ยปิดได้จริง โหยังไม่มีอะไรเจ๋งและถูกใจท็อปเลยอะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราออกไปลุยตามหากันต่อดีกว่าท็อปยังไม่ยอมแพ้เพียงเท่านี้
ต้องหาอะไรที่มันแปลกกว่านี้อ่ะ
ใช่อันนี้แกะออกมาแล้วแบบโอ้ fail เฮ้ยยังไม่ถูกใจเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อดีกว่าแต่ก่อนที่เราจะเดินทางไปเรามากินของอร่อยอร่อยกันดีกว่า หอมกลิ่นข้าวญี่ปุ่นแล้วก็คอนชีสกรอบหอมอร่อยมากทุกคนที่สำคัญเป็นการอบไม่ผ่านการทอดด้วยรออะไรอยู่ล่ะรีบไปเลยกาชารอเราอยู่แล้วทุกคนไปเร็ว เรามาต่อกันที่ร้านที่2ดีกว่าทุกคนเมื่อกี้ยังแปลกไม่พอนะทุกคนอันนี้เยอะกว่าเดิมอีก โอ้เยอะจนลายตาทุกคน
มีด้านนู้นอีกนะ
ใช่หมุนรอบด้านเลยทุกคนเป็นร้อยร้อยตู้เจอสิ่งที่แปลกแล้วทุกคนแมงกะพรุน
เฮ้ยแปลกจริง
เฮ้ย ในรูปนี่คือแบบเหมือนจริงมากอ่ะ เฮ้ยน่าสนใจ แมงกะพรุน120
ใครแกล้งน้องอ่ะน้องอยู่ในถุงอ่ะ
เฮ้ยเหมือนมากอ่ะ
มีปลาหางนกยูงปลาทอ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 งแล้วมีอันนี้ด้วยปลาการ์ตูนอ่ะมีปลาทะเลด้วยอ่ะ
มีปลานิโม่ด้วยขอให้ได้ปลาทองนะทุกคนเพราะชอบหน้าหนอมาเลย <gasps> อย่างเงี้ย ปลาทองจุงออกมา คนรู้สึกปวดท้องอะขอกดห้องน้ำไปอึก่อนนะถ้าเขาได้สีนี้จะเป็นยังไงเนี่ย
เอาสีขาว
โอเค เร็ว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 ปวดท้องอึแล้วได้มาแล้ว ร้านที่2ได้มา3อันนะทุกคนทำไมมันน้อยลงอ่ะท็อปปวดอึแหละท็อปเอาโถส้วมเสร็จปุ๊บท็อปไปแล้วทุกคน อันแรกที่เราบิดคือแมงกะพรุนนะทุกคน มันถูกซ้อนด้วยถุงอีกชั้นหนึ่งนะทุกคนโอ้โหแกะยากจังเลย ดือดือดือ แล้วมันก็ต้องหมุนอีกนะทุกคน แล้วมันก็ต้องแกะอีก ทำไมมันออกมาเยอะจังเลยอ่ะมันมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่ะ
เขาให้เลี้ยงในแก้วนี้หรือเปล่าแบบว่าประกอบเสร็จแล้วอยู่ในเนี่ย
ใส่น้ำได้แน่นอนทุกคนเพราะว่าเขาให้ซีลมาแล้วให้จุกยางมาด้วยเนี่ยเอาไว้อุดตรงเนี้ยทุกคนเฮ้ยอยากรู้เหมือนกันจะเหมือนจริงป่ะ อันดับแรกเราจะต้องเอาซีลมาใส่ไว้ตรงนี้นะทุกคนกันน้ำรั่วแล้วก็ปิดจุกลงไปแบบนี้ทุกคนกดจึ๊กลงไปเลยและเขาก็ให้ฉากมาด้วยนะทุกคนให้เราเสียบติดลงไป แบบนี้
อันไหนตัวแมงกะพรุนอ่ะ
อันนี้คือน้องแมงกะพรุนแล้วทำไมมันมีกิ่งอะไรด้วยเนี่ย
แล้วไหนอะเราไม่มีหางเหรออันนี้เหรอ
ไม่ใช่อันนี้เป็นกากเพชร อะไรอะ ส่วนอันนี้น้องแมงกะพรุนนะทุกคนน้องไม่มีหางแต่น้องได้กิ่งมานะทุกคนเขาให้เสียบแบบนี้
โอ้ยไม่เหมือนเลยอะ
อ้าวยังไม่รู้เลยยังไม่ใส่น้ำเลยอ่ะจะเหมือนก็ได้ แล้วก็เอากิ่งมาปักไว้ตรงนี้ทุกคน ปาปักไม่ตรงอ่ะ น้องกำลังจะเริ่มสวยแล้วนะน้องกำลังจะไปแหวกว่ายอยู่ใต้ท้องน้ำแล้วนะทุกคน
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
กากเพชรเทกากเพชรลงไปเลยนี่มีความฟุ้งฟิ้งมากจากนั้นเติมน้ำกระดึบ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 และท็อปกำลังจะพาน้องแมงกะพรุนลงไปในน้ำแล้วทุกคนทุกคนพร้อมไหม จุ๊บ ฟับ สวยไหมอ่ะ
อุ้ยมันเป็นเงาแมงกะพรุนขึ้นมาบนนี้ทำไมอ่ะ
จริงเหรอ
มันเป็นเหมือนแบบเงาแมงกะพรุนขึ้นมา มันสะท้อนเหรอ
เป็นยังไงอ่ะทุกคน เป็นยังไงอ่ะเงาแมงกะพรุนทำไมเขาไม่เห็นอ่ะ
เนี่ยมันเหมือนมีแมงกะพรุนตัวใหญ่ๆสะท้อนอยู่บนเนี้ยหรือเขาเห็นคิดไปเอง
ตรงไหน ตรงไหน นี่ก็คือแมงกะพรุนของเรานะทุกคนก็โอเคแหละมั้งทุกคน อันต่อมานะทุกคนที่เป็นปลาอยู่ในถุงนะทุกคนท็อปอยากได้ปลาทองมากเลยอะ <gasps> อย่างเงี้ยเราจะได้ตัวอะไรกันมาลุ้นกันดีกว่าทุกคน
จะบอกนะว่าต้องใส่น้ำเองอีกอ่ะ
จากข้างนอก อุ้ยมันจะพีคไปนะอันนั้นอะ อุ้ยแกะยังดูไม่ออกเลยคืออะไรอะ
อุ้ยแน่เลยเราต้องใส่น้ำเองแน่ๆเลย
ถามจริงน้ำไม่พอนะมัมเหลือแค่นี้เอง
ทำไมมันใหญ่จังเลยอ่ะ
อุ้ยใหญ่จริงอุ้ยหรือมันเป็นแบบเป่าลมหรือเปล่า
แล้วปลาเราอยู่ไหนอ่ะ
ปลาเรา
เอ้าทำไมมันแบบนี้หลอกลวงผู้บริโภคหรือเปล่า
ไม่เห็นเหมือนที่โฆษณาไว้เลย ไม่โอเคเลยอ่ะทุกคนเราคิดว่ามันจะเป็นปลาตัวเล็กๆที่อยู่แบบในถุงเจลอ่ะไง
ก็อยากได้ของแปลกๆไม่ใช่หรอ
แปลกจริงเรามาทำอะไรครับเนี่ย
มันถุงพลาสติกไม่แล้วดูตรงนี้เขาจะมีเงาเลยลายถุงที่แบบว่าที่โชว์อะ
ใช่ โกรธแล้วนะ ท็อปได้แฟชั่นใหม่แล้วทุกคนเดี๋ยวติดให้ดู
เอาจริงดิไปแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ไปแบบนี้เลยของแปลกใช่ไหมแปลกดีนัก สวยไหมทุกคน ท็อปมีปลาด้วย อันสุดท้ายของร้านนี้นะทุกคนเดี๋ยวท็อปจะไปบิดต่อท็อปไม่ยอมพอแค่นี้หรอกทุกคนนี่
ร้านนี้ได้แค่3 อันเองเนาะ
ใช่ได้น้อยมากเลย
แล้วก็อะไรไม่รู้เหมือนโดนหลอกเลย
<laughs> อันเนี้ยจะมีทั้งหมด5สีนะทุกคนท็อปได้สีทองมาเลยจ้าส้วมทองคำมันก็แค่ประกอบชิ้นส่วนนี้เข้าไปนะทุกคนจึ๊ก อุ้ยเปิดได้ด้วย
อุ้ยมีฝารองนั่งเหมือนของจริง
ใช่แล้วก็มีรูแบบรูชักโครกด้วยทุกคนดูดิแต่มันก็ไม่มีอะไรนะมันก็มีแค่เนี้ยโหเซ็งเลยอ่ะเรามากินโดโซให้อารมณ์ดีกันดีกว่าพอเราอารมณ์ดีจากโดโซแล้วเราก็ไปตะลุยกาชากันต่อเลย ทุกคนมันแบบมันยังหงุดหงิดอยู่มันเหมือนมันเกือบจะได้แล้วแต่มันยังไม่สุดเลยทุกคนไปร้านต่อไปดีกว่าทุกคนเราจะลงใต้ดินละรอบเนี้ย
แล้วลงใต้ดินกลับไปที่เดิมไหมล่ะ
ใช่แต่ไปอีกโซนหนึ่งเนาะ
เราต้องข้ามกลับไปฝั่งนู้นเลยหรือเปล่า
ใช่ผมจำไม่ได้เหมือนกันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าข้ามไปตรงนู้นหรือเปล่านะ
เนี่ยต้องข้ามลงไปตรงใต้ดินที่เดิมหรือเปล่า
ใช่ฝั่งโน้นอ่ะ
นี่พกไปด้วย
ใช่พกไปทุกที่เลยทุกคนจะได้กินอยู่ตลอดเวลาเลยกรอบหอมอร่อยมากปะ
และอันนี้ก็คือติดไปเลยอย่างนี้จริงๆเหรอ
เขามีตู้ปลาเคลื่อนที่
อย่างนี้
ร้านสุดท้ายของเราทุกคนอยู่กับอาราดินให้อารา ดิน
I am Zoltar, the Great Gypsy, and I can see your fortune. Come see it too, no?
Come on นี่ทุกคนอันนี้น่ารักเหมือนเป็นแบบสัตว์เลี้ยงที่มีความน่ารักเกิน160%ไปอีกอะทุกคนเพราะว่ามันจะมีสัดส่วนอันนึงที่มันยาวกว่าปกติอันนี้ลิ้นยาวอันนี้แขนยาวอันนี้ปากยาวจมูกยาวทุกคนแผงคอยาวบึ้งเลย
จมูกยา
แทน
อันนี้เหมือนเป็นรถเข็นแมวอ่ะ
ใช่น้องต้องมีความแข็งแรงมากเลยนะดูมือน้องดิโอ้โห
บิดเลย
โอเค โอ้ แนนทุกคนอันนี้น่ารักอะดูดิ
น้อง ต้องดึงคอกลับลงไปอีก ใช่ต้องไปเหนียงแบบนี้
อ๋อต้องทุกตัวเลย
ว่าอยากได้น้องช้างเอาน้องช้างเอาน้องช้าง
ใช่มีผมบ๊อบ น้องช้างมีผมบ๊อบด้วยดูดิ ขอให้ได้น้องช้างด้วยเถิดสาธุ อันสุดท้ายของร้านนี้บอกเลยว่าเหรียญหมดเกลี้ยงพอดีเป๊ะเลยทุกคนนี่
เอาเครื่องประดับซะหน่อย
ใช่เอาเครื่องประดับซะหน่อย
แหวนเหรอ
แหวนอะไรรู้ไหมแห
แหวนก๊อกน้ำ
วนหัวก๊อก
หัวก๊อกที่บุดอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าเนี่ยดูดิ limited edition สุดๆคือเอาไปเลย2หัวก๊อก ขอ limited edition เลยใส่เข้าไปเลย นิ้ว ตะแดน เรากลับมาแกะกันที่ห้องต่อกันดีกว่าทุกคนมา
ห้องเราแบบวิวดีมากนะ
ใช่ ไหนอากาชาของเขารอบนี้เขาว่าน่ารักไหม
นี่ เยอะนะรอบนี้
โอ้ รอบนี้เหมือนเก็บกดเลย รอบนี้6ลูกเลยเหรอกดมาเยอะเลยอะทุกคน อันนี้อันแรกนะทุกคนก็คือน้องสัตว์ที่มีบางส่วนยาวกว่าปกติ 160% ท็อปบิดมาทั้งหมด2อัน อันนี้น่าจะถูกกว่าเพื่อนเลยที่บิดมานะทุกคนอันละ60เหรียญ
อยากได้ชีบะลิ้นยาวเนี้ยเนี่ย
เขาอยากได้อันนี้กอริลลาแขนยาวกอริลลาแขนยาว
มันเป็นสล็อต
อันเหรอ สิ่งที่เราได้อันแรกก็คือน้องจุลเข้จมูกยาวอู้ยาวไปหน่อยเนี่ย
เปล่ายาว
แล้วจมูกน้องล่ะ
จมูกแหละ
<laughs> สรุปปากหรือจมูก
เพราะว่าปากอยู่ด้านล่าง
อ๋อปากอยู่ตรงนี้อ๋อไอที่จับอยู่คือจมูกนะ ฟิวชั่นสรุป ว้าวอย่างเท่ทุกคน อุ้ยตัวต่อไปดีใจได้คิงคอง
ไม่ใช่สล็อต ไหนดูหน้าหน่อย
นี่ หน้า
เฮ้ยทำไมหน้าเหมือนนั่งสมาธิ
ไม่ไหวแล้วหน้าตาแบบนี้นี่อุ้ยแขนยาวไปไหน โอ้โหยาวแบบนี้ทุกคนถ้าเรามีแขนยาวแบบนี้จะทำอะไร
ดีก็ไม่ต้องลุกก็หยิบได้เลย
ถ้าเป็นเขาเขาจะโกยเก็บของเนี่ย โกยเข้ามาเลย อันต่อมาน้องเหมียวรถเข็นนะทุกคนท็อปได้สีตาตาตา สีเหลือง น้องมีทั้งหมด5สีนะทุกคนท็อปได้เป็นสีแรกเลยนี่สีเหลืองใช่น้องมี
ตัวนี้เหรอ
option แบบมีหมวกด้วยนะ อ๋อทุกคนชิ้นส่วนแอบเยอะโอ้โหเต็มเลย นี่เสร็จแล้วทุกคนมันสามารถเข็นได้จริงไหม น้องใส่หมวกแบบนี้เท่กว่าไหมอุ้ยขาหลุด นี่ถ้าเปลี่ยนหมวกแบบนี้น้องจะเท่ขึ้นไง
น้องจะซิ่ง
น้องจะซิ่ง
มันจะฟู่ไปอย่างเงี้ย
ทุกคนมันเข็นไม่ได้จริงอะมันตลกมากเลยมันติดแขนนะทุกคนเข็นไปข้างหน้าปุ๊บสุดได้แค่นี้แล้วต้องถอยหลังสุดแล้ว
ไหนลองเห็นไปข้างหน้าเลยสิ
ปืดล้อปืดสุดๆต่อไปเป็นน้องสัตว์ที่มีเหนียงนะทุกคนท็อปบิดออกมาอันแรกอะคือมันเห็นนะทุกคนเนี่ยท็อปก็เลยรู้สึกว่าท็อปอยากได้เพิ่มนะทุกคนและสิ่งที่เราบิดได้ก็คือนี่เลยหมี ตัวแรกที่เราบิดได้นะทุกคนก็คือน้องแมวตัวที่สองคือน้องหมีนะทุกคนดูดิอ้วนจุกปุ๊กเลย
แมวเป็นแมวที่น่าดุมากอ่ะ
ใช่หน้าแบบ
แต่มีเหนียง
จะมีเหนียงส่วนหมีนี่คือจุ้มปุ๊มากทุกคนดูคอสิเป็นชั้นๆเลย
ดูเป็นหมูอยู่แล้วอ่ะ
หนูเป็นหมูหรือเปล่า และสุดท้ายนะทุกคนก็คือเครื่องประดับแหวนหัวก๊อก
วันนี้ก็เท่ากับมีประดับ2ชิ้นเลยดิ
คืออ๋อ
นี่ไง
มีใบการันตีว่าเป็นก๊อกแท้ไม่ใช่เพชรแท้ด้วยนะทุกคน แบบก็จะมีก๊อกเหลี่ยมก๊อกมนนะทุกคนแล้ว
แล้วก็สองก๊อก
ใช่แล้วก็ก๊อกสองหัวใส่ยังไงก๊อกสองหัว นี่ที่เราได้แล้วทุกคนก็คือก๊อกเหลี่ยมสีฟ้านะทุกคนเป็นแหวนสามารถใส่ได้ฟึบอุ้ยมันหมุนได้ด้วยเหรอ อุ้ยมันหมุนได้ด้วยนะทุกคน
อ๋อมันเหมือนแบบบิดน้ำไงทำให้มันเหมือนบิดน้ำได้
ใช่บิดน้ำ ถ้ามีทั้งหมด5วงหุ้ยสวยเลยนะเนี่ย
ในขอดูหน่อย
เครื่องประดับผม สรุป3อันดับนะทุกคนที่ท็อปชอบมากที่สุดที่เราอุตส่าห์บินข้ามประเทศมาทุกคนอันดับแรกก็คือนี่เจ้าเหน่าน้องแขนขายาว อันที่2นะทุกคนดันไปชอบอันนี้เฉยแหวนหัวก๊อกและอันสุดท้ายนี่คือแบบงงเหมือนกันอยู่ดีๆก็ชอบอันนี้เขารู้สึกว่าพอเราเขาใส่แล้วเดินแล้วมีแต่คนสนใจมันคืออะไร
หัวก๊อกเหรอ มีแต่คนมอง
ใช่หรืออันนี้จริงๆแล้วมันต้องใส่น้ำป่ามันเนี่ย
กางเกงหลุดเลยนะมันหนัก
ก็สำหรับใครที่ชอบกาชานะทุกคนรอติดตามเลยมีซีรีส์หน้าแน่นอนว่าแต่ท็อปจะไปบิดอะไรเป็นตัวอะไรจะแปลกๆอีกหรือเปล่ารอติดตามเลยทุกคนและก็วันนี้เรามีDoZoCornCheeseนะทุกคนทำให้กิจกรรมตามหากาชาปองเราสมบูรณ์แบบทุกคนกินง่ายกินสะดวกสบายทุกที่ทุกเวลาเลยทำให้กิจกรรมของท็อปไม่สะดุดเลยท็อปบิดกระจุยกระจายเลยบิดไปทั้งหมดเกือบกี่ลูกเนี่ย10 กว่าลูกนะทุกคน
เป็นพันน่ะ
หมดเป็นพันกว่าบาทเนี่ยอย่าบอกเสียงดังไปเดี๋ยวคุณแม่ดุไปแล้วทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้าแหวนอันนี้จริงๆแล้วอ่ะมันถอดออกมาแบบนี้นะคุณแล้วก็เป็นแบบห้อยสร้อยคอก็ได้นะโอ้